รำวงสระบุรี
มาต่อแถวรำกันเลยจ้ะ
มวกเหล็กเขาใส่เสื้อแดง น้องแสงเขาใส่เสื้อลาย เขาให้ขี้อายรำกับพี่ชายหน่อยสิ พระบาทคนดีเขารำจูจีกับหนุ่มเมืองเปรียว ที่หางแดงใจเดียว ต้องยืนหน้าเสียว
เจ้าหน้าที่ของอำเภอนะครับ มารับได้เลยนะครับ เมื่อกี้ที่มาขอไว้ 30 องค์อะนะครับ เชิญเลยนะครับ เจ้าหน้าที่อำเภอนะครับ
รำไปด้วย ไปรับเหรียญด้วย รำไปด้วย
มารับเลย มารับเลย
รับเหรียญแล้วมารำต่อ
ครับ นางรำเข้ามาครับ นางรำ
ยื่นมือใกล้ๆ ฮะ
รับแล้วไปรำต่อนะครับ ห้ามกลับ เดี๋ยวค่อยกลับ เดี๋ยวกลับพร้อมกัน
สองมือ สองมือ
ได้รับแล้วก็หายเหนื่อยนะครับ รำต่อ รำต่อ
ยื่นมือครับ ยื่นมือ
เจ้าหน้าที่อำเภอนะครับ เชิญนะครับ เจ้าหน้าที่อำเภอนะครับ ท่านบริการเรามาตั้งแต่เช้า